สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Porpaing Chaiphet นะคะ วันนี้จะมาทำคลิปอาหารค่ะ อาหารที่จะทำนะคะ คือข้าวผัดเบคอนค่ะ มาดูวัตถุดิบกันนะคะ อย่างแรกนะคือ ข้าวค่ะ ข้าวนะคะ แนะนำเป็นข้าวที่ค้างคืนไว้นะคะ เพื่อที่ความข้าวมันร่วนนะคะหนึ่งเนยค่ะ หนูจะใช้แทนน้ำมันนะคะ เพราะว่ามันจะได้หอมๆค่ะ อันนี้นะคะ หนูจะใช้หมูเป็นเบคอนค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเบคอน เป็นเบคอนนะคะ แล้วก็ผักนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะใครชอบมากก็ใส่มาก ใครชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้ค่ะก็คือไข่ค่ะ อันนี้หนูใช้สองฟองเพราะว่าหนูใช้ข้าวเยอะโอเคค่ะมาเริ่มทำกันเลยค่ะอย่างแรกเปิดเตาให้มันร้อนๆกันนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกระทะร้อนนะคะ เราก็จะใส่เนยกันเลยค่ะ นี่นะคะเนย ใส่พอประมาณนะคะ ไม่เยอะมากไม่น้อยไป ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ให้ดูนะคะว่ามัน หอมหอม แล้วเราก็จะใส่เบคอนค่ะต้องใส่เนื้อสัตว์กันนะคะ ให้มันสุก ก่อน เพราะมันสุกยากค่ะ ระวังมันกระเด็นด้วยนะคะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงแล้ว โอเคค่ะ ต่อไปเราใส่ไข่นะคะ ต้องขอเบาไฟหน่อยค่ะ ตอกไข่ใส่ลงไปเลยนะคะ เราใช้สองสองใบนะคะ แล้วก็ผัดผักนิดนึงนะคะ พอให้ไข่มันร่วนๆนิดหน่อยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ข้าวลงไป โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักไปก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นผักสามสีด้วยแครอท ข้าวโพด แล้วก็ถั่วลันเตานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดหอมๆนะคะ โอเค เราใส่ข้าวเลยดีกว่า แล้วเราก็ผัดไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาปรุงนะคะ ชอบรสชาติตามไหนปรุงตามใจเลยค่ะนี่จะใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะคะ ให้มันพอมีรสชาตินะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราใส่มันหอยนะคะ เราชอบกินแบบที่มันแบบดำๆหน่อยนะคะ ใส่นิดหน่อยแล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็ผัดผัดนะคะ อันนี้ต้องเริ่มเบาไฟหน่อยแล้วนะคะ แล้ว แล้วแต่คนนะคะ แล้วแต่คนอยากจะใส่หรือเปล่า ผงนัวค่ะ ใส่ไปนิดหน่อย นิดเดียวจริงๆ เราใส่ริตเติ้ลนะคะ โอเค แล้วก็ผัดผัดอันนี้เราเบาไฟแล้วนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟไปเลยค่ะ อุ๊ยนะ แล้วก็ผัดเลยค่ะ เอาความร้อนที่เหลือๆอยู่ก็ผัดผัดให้มันพอเข้ากันนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันโซยัมมี่มากๆเลย น่ากิน น่ากินจานนะคะที่เราเตรียมไว้ โอ้โห ควันขโมง มันไม่ได้ไหม้นะคะ เป็นควันร้อนๆเฉยๆ มันไม่ได้ไหม้จริงๆค่ะ โอ้โห ตักกันไม่หวาดไม่ไหว มันเยอะมาก นี่ค่ะ โอ้โห น่ากิน น่ากินจริงๆ นี่ค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ คือข้าวผัดเบคอนของเรา เราจะลองชิมนะคะ อืม ก็อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ